พี่ที
ค่ะ
ทำไมพี่ทีถึงต้องชื่อกะทิ
เมื่อก่อนข่าวเหมือนโยชิ
หนูนี่เป็นเด็กเลเออเลเออเป็นเด็กเลว คือแรงขั้นไหนอะ
ทำตัวไม่มีอารยธรรมอะสมมติโรงเรียนหนูห้ามซ้อมเต้นถึงหกโมง
เราก็จะเกินเวลา
หนูจะเกินเวลาอ่ะเราก็ทำตามกฎโรงเรียนเต้นหน้าประตูโรงเรียนคือหนูเป็นคนหาช่องว่างที่มันแหกให้ได้อะ
มีอีกมาพฤติกรรมแบบนี้
โรงเรียนเขาใส่กางเกงนักเรียนหนูใส่กางเกงกำมะหยี่สีดำไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเฮ้ยเธอก็ไม่ต่างจากฉันนะตอนเป็นเด็กใส่กางเกงแบบสีน้ำเงินไปโรงเรียนพอถึงเวลาเลิกเรียนปั๊บฉันก็พับขึ้นมาข้างในคลิปลูกไม้คลิปลูกไม้
เออ เออ เรามันแฟชั่นแต่เด็กไง
ถูกต้องคือเอแคร์เมื่อก่อนเป็นเด็กไม่มี charisma เลย
เอแคร์เป็นคนเด่น
เอาความจริงพูดมาไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ
มีอ่ะเรื่องจริง มีความสามารถมากๆจนหนูอ่ะพูดกับเอแคร์จะมีชื่อเสียงตอนเรียนมัธยม
เพิ่งมามีชื่อเสียงตอนเมลอนตอนเมลอน
ใช่
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นชื่อเสียงของเขาเองด้วยนะ
ใกล้เกิน
<laughs>
แต่อีโย
เออ
มีผู้ชายถือช่อดอกไม้อย่างเงี้ยมาให้อีโยในโรงเรียน
ไปซื้อแล้วก็จ้างเขามา
มันไม่ซื้อหรอกมันมีเงินมันก็ไปซื้อกูต้ามันมีเงินมันก็ไปซื้อกูต้า เออมาหาดมาเหิดอะไรอะมันซื้อพวกนั้นมากกว่า
การเป็นโปรดิวเซอร์หิ้วหวีคือมีชาวเน็ตพูดมานะเดือนแรกอะนิสามณีบอกเลยว่าคนนี้เป็นใคร
อืม
จะอยู่รอดหรือไม่มีทางใช้ให้อย่างมากก็เดือนเดียว
อืม
จริงหรือไม่
ไม่ได้แรงขนาดนั้น
<laughs>
แค่รู้สึกว่าเขาไม่ถูกโฉลกกับเด็กคนนี้
งั้นแปลว่าอีชาวเน็ตเนี่ยเสียม
ชาวเน็ตหรือใครคะเดี๋ยวเปิดกระจกให้
ป๊าป๊าไปทำงานกับหนูที่ลำปางป๊าป๊าก็เห็นหนูแบบว่าสั่งการเวลาหนูพูดปั๊บทุกคนก็ต้องกระตือรือร้นในการทำ
ถ้าบอกไปแล้วทำคือทำถ้าไม่ทำก็แล้วแต่สมมติหนูนัดเสื้อสีแดงหนูจะเตรียมเสื้อยืดธรรมดาให้บับป้าป้ามึงไม่เตรียมเสื้อผ้ามาเอาเสื้อยืดไป
มึงใส่เลย
ลูกค้าจะดูรูปไม่ส่งมาภายในวันนี้หนูจะซื้อเสื้อยืดให้ทุกคนที่ไม่ส่งรูปมาใส่
แล้วสรุปว่า
และหนูก็ส่งรูปเสื้อยืดปึ้งไปเลยทุกคนก็ส่งรูปตัวเองมา <laughs> ใส่เสื้อยืดกลัวใส่เสื้อยืด
อยู่ในวัดอะลานตรงนั้นมีขี้นกเอแคกก็ต้องเดินแล้วเดินเท้าเปล่าซึ่งเอแคกก็ไม่กล้าปฏิเสธถืออือ
ต้องเดินใช่ เป็นตัวเล็กแต่สั่งให้ตัวใหญ่ทำหัวคิดก็แต่มันดีพี่มิกอย่างเงี้ยหัวคิดดีแน่
เออ เออ
มากๆ
ก็จับแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วมาผสมเป็นค็อกเทล
ใช่ใช่
มีเทปไหนที่จำไม่ลืมเลย
มีเทปหนึ่งอ่ะเกิดความผิดพลาดของตัวเองจำไม่ลืมเพราะว่าพี่มิกด่าหนูไม่เชิงด่าหรอกพูดให้เราเตือนสติใช่เป็นเทปที่ไปภูเก็ตเมื่อก่อนติดเที่ยวแล้วพอไม่เที่ยวอ่ะหนูเป็นคนนอนไม่หลับกลายไปหลับตอนเช้าหนูพยายามจะตื่นตื่นตื่นตกเครื่อง
อู้ เออ
บินไปถึงอ่ะอากาศตอนที่อยู่ภูเก็ตอ่ะพายุในตัวเรามันก็กำลังจะหมุนไปอีกข้างบนมันก็หมุนไปมันก็ขลึมฝนก็จะมางานก็จะถ่ายไม่เสร็จหนูก็เลยรู้สึกว่าเออหนูก็ผิดอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำผิดพลาดมากถึงขนาดตรงนั้นหรือต้องออก
อย่างงี้ เออ
เพราะว่ามัน
แรงขนาดนั้นเลยเหรอการที่พี่มิกพูดแบบนั้นอะ
จนเขาต้องเอาเอาพี่อ้อมอ่ะนั่งเครื่องไปเพื่อไปทำเพราะหนูไม่ตื่น
มีเรื่องหนึ่งที่คาใจอยากจะถามลูกสาวนัดหกโมงทำไมลูกนัดหกโมงทำไมลูก
ไปบาร์โฮสลำปางป้าก็ไม่บอกมันอยู่ตรงไหนเลยหนูก็หาทั้งคืนไงไปเจออุ้ยดึกแล้วก็เลยกลับก็เลยไปตื่นมาต่อไป
หกโมงปั๊บ
หกโมงปั๊บป้าไปคนเดียว
มียายมิกตื่นคนเดียวแล้วยายมิกก็บอกว่าแม่ไปถ่ายคลิปเองแล้วก็ถ่ายตอนแม่ตักบาตรด้วย <laughs> ไปไหนอะเอแคร์ลูกเมกตูนนิสาออฟไปไหนวันเนี้ยลูกนัดกี่โมงเนี่ย พระก็มาแล้วลูกสาวยังไม่มาเลยนัดหกโมงอะ คำจำกัดความของหิ้วหวีของแต่ละคนอ่ะเริ่มมาเลยพี่มิก
ครีเอทีฟเทปแต่ละเทปอ่ะก็มีความคิดของพี่มิกอยู่เยอะอยู่
พี่นัท
พี่นัทเป็นนางแบบ
แบกเลยทุกอย่าง
แบกทุกอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตามวงจรฮิวีต้องขึ้นอันดับหนึ่งก่อน
พี่ตูน
พี่ตุลเขาเรียกว่าเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
แสดงออก
แสดงออกไม่เอาชอบไม่ชอบสนุกไม่สนุกก็เป็นคนที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรื่องความรู้สึกจริงๆเขาไม่เคยโกหกความรู้สึกตัวเองสักครั้งหนึ่ง
และเอแคร์ล่ะ
เป็นคนที่ทำให้หงุดหงิด เป็นคนกระทำตีหรือคนให้มันสนุกอ่ะเนี่ยแหละ
เป็นคนกระทำ ก็เละเทะไปทางอื่นพี่เอิร์กอะ
เละไปเรื่อยๆกระซิบหนูอะเอาอันนี้ออกให้หน่อยอันนี้น่าจะไม่ดี
เป็นคนพูดจาเพราะไปทำงานแล้วบอกปรากฏว่าทุกคนเละเทะเองมีไหม
เคยเอาหนีบกล้อง
อ๋อจำได้
แล้วหนูก็เลยเอ๊ะถ่ายเลยทำงานอยู่แล้วหนูก็ แล้วหนูก็หนีบไว้อย่างเงี้ย
ชาวเน็ตเขาอยากรู้บอกว่าล่าสุดสงกรานต์เนี่ยไป RCA เนี่ยเมาหลับคาเวทีจริงหรือไม่
ไม่ได้เมาง่วง
ไปสงกรานต์ RCA ใครจะง่วง
นี่ไง
อีบ้านมึงมาดูลูกสาวมึงสิคุมความประพฤติหน่อย
ดื่มแต่หกโมงยัน
ถึง
สามทุ่มหนูไม่ไหวละหนูไปเลยหลับ
และหลับคาเวที
หลับคาสิงโตนำโชคอยู่ตรงนี้เลยหนูก็หลับ เมื่อประมาณเดือนที่แล้วหนูอ่ะจะกลับห้องก่อนเพราะรู้ตัวเองว่าเมาแล้วไงขึ้นแท็กซี่ หลับ หลับเหมือนเดิม หลับจนกระทั่งแท็กซี่เอาไปส่งที่สอนอ
เพราะ
ไม่ตื่นถามทางแล้วไม่ตอบ ไปร้านนวดเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะคะความลับนะคะบอกได้ค่ะความลับพอไปถึงหน้าร้านถามหน่อยสิใครมาบ้างอ๋ออีธรรมชาติเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ แล้วกูจะความลับไปเนี่ยแบบอย่างงี้
อาธรรมชาติเธอต้องมาแก้ข่าวและเทปหน้าค่ะหนูคือแบบว่าอยู่เมืองไทยนี่ก็คือแซ่บผู้ชายไล่กินเลย
ไม่ค่อยดีกว่าแต่ถ้าไปต่างประเทศอะได้ฝรั่งเยอะเยอะมากๆญี่ปุ่นสิบสี่วันสิบสี่คนไปเลย
ไปต่างประเทศ ไปญี่ปุ่นนี่คือฉ่ำ ของผู้ชายแต่ละประเทศนะถ้าพูดชื่อปั๊บหนูต้องพูดเลยนะญี่ปุ่น
สะดิด
ยังไง
กอดคอ กัดลิ้น
ฝรั่งเศส
ไม่เคย
เกาหลี
กินงู
เมืองจีน
เราลุกเขา
พม่า
ใหญ่ คนดัชใช่ไหม
ฮอลแลนด์
คนเนี้ยเหมือนกับเจ้าชาย แล้วเขาก็กินงูเราด้วยอ่ะแล้วผู้ชายหล่อๆที่กินเราอ่ะมันฟินจังเลยเข้าใจปะเขาลงมากินเราก็ว้าว
มีเหตุการณ์อื่นเหรอ
ดัตเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยอยู่ที่กรุงเทพเขามาไทยแล้วเขาบอกว่าถ้ามาประเทศไทยปุ๊บอ่ะเขาต้องลองสาวประเภทสองหนูก็เลยเดี๋ยวฉันเป็นคนแรกของเธอก็ไปหาเขาด้วยความที่เราไปครั้งแรกเราก็เล่นละเลงจูบเล่นไซส์อะไรให้มันโซะให้มันรู้ว่าเนี่ยกระเทยไทยมันถึงเว้ยเออมันถึงมันคืออันดับหนึ่งของโลก
อร่อย
แต่ประเด็นคือเราอะลืมล้างรูทเวล
ทำความ ลืม
ไปล้างในห้องเขาแล้วเขาคิดว่าเราอะท้องเสียเขาเลยไล่เรากลับแล้วหนูก็รู้สึกผิดเพราะว่าท้องเสียก่อนเย่เย่
ไปเกาหลีอยากจะโซะแล้วยังได้เงินค่าตัวกลับมาอีก
ใช่หนูชอบผู้ชายใส่แว่นจนเขาอะพาหนูไปโต๊ะ วี ไอ พี เขาหนูบอกว่าหนูจะกลับแล้วเขาบอกไม่ต้องกลับเดี๋ยวเปิดโรงแรมแถวนี้เอ
โอ้โห
อแล้ววันนั้นเป็นวันเที่ยวทุกโรงแรมเต็มหมดเลยพาหนูเดินชั่วโมงนึงอะ หาโรงแรมหนูหาเลยอะ
แล้ว
แล้วพอเออมันมีโรงแรมที่แพงอะอยู่อันนึงล้านวอน โต๊ะเสียผู้ชายจูบตั้งแต่ตรงประตูเข้ามาปึ้ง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 แล้วด้วยความที่มันต้องอาบน้ำเนาะแล้วก็อาบผู้ชายไปอาบก่อนเลยแล้วอาบอาบอาบผู้ชายอาบอยู่หนูหลับเลย <laughs>
ถ้าเกิดวันหนึ่งจะต้องตุยไปเนี่ยอยากให้คนจดจำอะไรกะทิ
เป็นคำถามที่หนูอ่ะเคยคิดว่าจะมีรายการรายการไหนจะถามไหมเหมือนกันก็อยากจะตอบ
อืม เป็นรายการนี้
ใช่ก็เลยอยากจะบอกว่านิสิตจุฬาทุกคนนะคะ
เป็นครั้งแรก
ตอนไปพอดีบริจาคร่างกายอย่าล้อแล้วกันเพราะมันเป็นอาจารย์ใหญ่
ฉันด้วยนะเธออย่าล้อฉันด้วยนะเพราะฉันก็เป็นอาจารย์ใหญ่นะจ๊ะ
ใช่ไหมอย่าล้อเรานะทุกคนอย่าล้อเรานะ
อย่าล้อเรานะเธออย่าล้อเรานะ
อย่าเอาอะไรมาเขี่ยนะ
แล้วเธออย่าล้อฉันนะ สนับสนุนโดยจันหอมฟู้ดเฟรชสเปรย์อย่าให้กลิ่นกวนชีนคุณ